สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า จงสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ABC ให้แต่ละด้านยาว A หน่วย เมื่อกำหนดให้ A แทนความยาวของส่วนของเส้นตรงดังรูป ลำดับแรกให้นักเรียนสร้างรังสีขึ้นมา1เส้น ตั้งชื่อรังสีนั้นว่ารังสี AX จากนั้นให้นักเรียนนำวงเวียนขึ้นมา กางรัศมีเท่ากับความยาว A หน่วย จากนั้นให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้ง ตัดรังสี AX นักเรียนจะได้จุดตัด1จุดนะคะ ตั้งชื่อจุดตัดนั้นว่าจุดตัด B ก็จะได้ส่วนของเส้นตรง AB ซึ่งมีความยาวเท่ากับ A หน่วย จากนั้นให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งด้านบน และให้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เขียนส่วนโค้งด้านบนเช่นเดียวกัน จะเกิดจุดตัดขึ้น1จุดนะคะ ตั้งชื่อจุดตัดนั้นว่าจุดตัด C ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนเขียนส่วนของเส้นตรง AC และส่วนของเส้นตรง BC เขียนส่วนเส้นตรง BC นะคะ และเขียนส่วนของเส้นตรง AC ค่ะ เขียนของเส้นตรง AC ค่ะ ก็จะพบว่านักเรียนจะได้ส่วนของเส้นตรง AC มีความยาวเท่ากับ A หน่วย และส่วนของเส้นตรง BC มีความยาวเท่ากับ A หน่วย นักเรียนก็จะได้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ABC ซึ่งแต่ละด้านมีความยาวเท่ากับ A หน่วยค่ะ ขอบคุณค่ะ